สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาแนะนำวิธีการเลือกปรับอุณหภูมิเครื่องหนีบผมยังไง ให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของแต่ละคนนะคะ แม้การเลือกเครื่องหนีบผมที่มีอุณหภูมิสูงนะคะ จะมีประสิทธิภาพในการหนีบอันรวดเร็ว ตรงแบบเร็วมากๆนะคะ มักจะมีข้อเสียเสมอ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเส้นผมเรานะคะ เมื่อโดนความร้อนสูงต่อเนื่องเนี่ยปัญหาที่ตามมาเลยคือเกิดความผมเสีย ผมแห้งนะคะ หรือถึงขั้นผมขาดก็มีนะคะ ดังนั้นเราควรเลือกเครื่องหนีบผมที่สามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้นะคะสำคัญมากเลย ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า อุณหภูมิความร้อนกับสภาพเส้นผมของแต่ละคนเนี่ยเราควรเลือกใช้แบบไหนนะคะลำดับแรกเลยค่ะ ตั้งแต่ 140 องศาจนถึง 160 องศานะคะ เหมาะกับเส้นผมที่มีสภาพผมแบบบางๆ เส้นเล็กนะคะ ต่อมาเลยระดับความร้อนอยู่ที่ 160 องศาจนถึง 180 องศานะคะ เหมาะกับสภาพเส้นผมที่มี ขนาดปานกลางนะคะ ไม่ได้บางเกินไม่ได้หนาเกินนะคะ ส่วนใครที่ผมหนาๆเลยเส้นใหญ่นะคะ หรือว่าผมอยากโศกผมหยิกนะคะ ควรเลือกใช้ความร้อนอยู่ที่ 180 องศาจนถึง 230 องศานะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะทุกคนแม่ค้านะคะจะใช้ระดับความร้อนที่ 1 อยู่ที่ 160 องศานะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ แม่ค้าเป็นคนผมเส้นเล็กเนาะ มันจะช่วยในการถนอมเส้นผมได้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะคะว่า เวลาเราหนีบ มันจะตรงแล้วก็แบบทั่วถึงมากเห็นไหมคะ อันนี้ใช้แค่ระดับแรกนะคะ ไม่ต้องใช้ระดับสูงเลย เป็นการถนอมเส้นผมไปในตัวแล้วก็ทำให้ผมเราไม่แห้งเสียด้วยค่ะ เมื่อเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ เราสามารถหนีบได้ทุกวันเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ มันจะอยู่ได้นานมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ตรงเงาอย่างเดียว แต่เขาสามารถทำให้ผมเรา อยู่ตรงแบบนานมากๆนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะทุกคน วันนี้นะคะได้ข้อมูลได้ความรู้กันไปแล้ว อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะคะ เลือกเครื่องหนีบอย่างไร ให้เหมาะกับสภาพเส้นผมของเรานะคะ วันนี้บ๊ายบาย